ไหนว่าเบอร์เหมยลี่ปะวะ เอ้าไม่มีเบอร์เหมยลี่ ใช่หรอมีฉากติ่มซำปาดด้วยเหรอ โหซิลินมันจ้างหนึ่งแสนเลยเหรออีเหี้ย อีเหี้ยเกินไปหนูก็นึกว่าแบบจ้างแบบเออสักสองหมื่นอย่างเงี้ยอีเหี้ยนี่มันเอาเงินมาล่อหนึ่งแสน เหี้ยเกิน
โหลครับไม่ว่างครับไม่ว่าง
เอาอีเด็กเหี้ย ไม่ว่างั้นเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เหมยลี่
พี่หนูหนีตำรวจอยู่แป๊บนึง
มันหนีตำรวจอะไรของมันวะมันจกปูนเหรอ ทุกคนว่าคนนี้จะซาวดีปะ ขอนั่งกินน้ำพริกแป๊บอร่อยวะ เอ้ยตอนนั้นหนูเมาตอนนั้นหนูเมา เขาไม่กล้าบอกรักแบบน่ารักน่ารักบอกเลยบอกแบบรุนแรงโอ้โหเกินไปมันมีแฟนละติ่มซำตอนนี้มันมีสาวใหม่ไปละ สวัสดีครับ พี่ชาย
ครับสวัสดีครับ
ว้าว เดี๋ยวโคตรหล่อเลย มึงหล่อมาก
ว่าไงครับว่าไง
ว้ายกูไม่อยากสนทนาต่อไป ว้าว โอ้โห สาวโคตรดีอ่ะ ไอ้เหี้ย เอาอีก เอาไงต่อ ตั้งสติหน่อยมาโว้ย ชื่ออะไรคะเนี่ย
อะไรนะครับอะไรนะ
พี่ชายชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโชคชึกชักครับ
ว้าว <laughs> ด่าใคร
อ๋อชื่ออะไรครับ
มาดูอีกแล้วอย่าดูดู ชื่อ ชื่อหมามุ้ยค่ะ
หมออุ้ยเหรอ
หมามุ้ยหมาอุ้ยอะไรล่ะ
อ๋อได้ยินผิดครับ
ร้านร้านนี้ทำอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป รับเพื่อนที่ ใครเครียดครับ
เพื่อนเครียดเหรอคะ
ใช่ครับเพื่อนไปเครียดเพื่อนเครียด แล้วทำอะไรครับเนี่ยจะทำอะไรครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เข้ามาแล้วเจอคนก็เลยเดินมาถาม
อ๋อ ทางผมคนที่เท่าไหร่
คนที่หนึ่ง
อ๋อนะหลังลี
หลังเรียนอะไรคะ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าถามผมคนที่คนที่หนึ่ง
ตั้งแต่เข้ามาก็คุณอะคนแรกเลย
อ๋อ
ภูมิใจปะ
ครับภูมิใจภูมิใจ มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
คุณคุณเห็นมากับใครปะล่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิ
<laughs>
ขอโทษสิครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าไอไองานต้มท่อมเนี่ยมันได้ตังค์เหรอทำไมคนไปเยอะจัง
เดี๋ยว ได้ครับได้ได้มันงานเหมือได้แปดพันครับ
หมดแปดพันเลยเหรอกี่นาที
สี่สิบนาที
นานอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาเพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคุณชื่ออะไรนะ
หมามุ้ย
หมาหมามุ้ยโอเคครับ
ไว้เจอกันนี่แปลว่าไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะรู้ปะ มืออีก
ได้เจอครับได้เจอ ได้เจออยู่แล้ว เรามันคนเคยเคยอ่ะยังไงก็ได้เจอครับ
คนเคยเคยยังไงคะ คนเคยเคยเลยวะเขารู้จักกูเหรอ เอาว่ะเราวิกฤต ทำไงดี
เคยเคยไง
อุ๊ย เคยเคยอะไรคะ
เคยเคยคุยกันเมื่อกี้ไงครับ
อ๋อ
ใช่แล้วคงได้เจอกันอีกไง
อ๋อโอเค
ครับบ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันก็ได้ครับบ๊ายบายครับ
คุณหมามุ้ย
ถูก
ครับบ๊ายบาย
แล้วกูต้องทำงานอะไรอยู่วะเนี่ย มันถึงเวลาละ ไหนฟาร์มรอบเมืองสตรอเบอรี่เหรอ ที่นี่มันต้องโพปะ น้ำพริกก็เผ็ดจังเลยเวน ดีค่ะสวัสดีค่ะ ตกปลาได้เงินดีหนูตกปลาไม่เก่งพี่กดไม่ทัน มันตกตรงไหนตกปลา ไปดูก่อนกระดาษตรงไหน นี่ แล้วต้องไปซื้อของยังไง แล้วต้องมีอะไรมั่งนี่ ไปดูสถานที่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อด้วยเป็นเสื้อแก๊งกัน จะดูแบบ มีเนมหน่อยกัปตัน เอ็น พี กัปตันนมผง อุ้ย อ๋อเปลี่ยนตรงไหนอะ เอาเฮ้ยเปลี่ยนตรงไหน เอ้า เปลี่ยนได้ปะนี่ เอ้า ทุกคนมันเปลี่ยนตรงไหนอะ อ๋อ